อ่า เขาจะมีพิอ่านี่เขาจะรายงานเรื่องจะทำงานจะเรื่องสะพานโค้งรุ้ง
สอบทดสอบ ครับพ่อครูครับ
อ่าอ่า
ในโอกาสพิเศษที่เหล่าสัมมาบัณฑิตนะครับ ได้มาปฏิบัติบูชาวันนี้นะครับ
อ่า อ่า
ก็มี กระดาษชำระหนี้นะครับ
อ่ากระดาษชำระ
มอบถวายแด่พ่อครูนะครับ
อ่า
ก็ตัวเลขก็เป็นเลขแปดเลขแปดนะ
<laughs> มาแปดคนโอ้สัมมาบัณฑิต
อ่ะแล้วแล้ว ครับแล้วศูนย์กี่ตัวนะ ศูนย์สามตัว ครับมามักองค์แปดเป็นตัวแทนมานะครับ
แปดแปด
พอดีปีนี้ติดขัดกันหลายคนพอดีแล้วก็ไม่สบายกันด้วยครับ
มีแปด อ่าแปดศูนย์สามตัว
ครับ
ก็แปดพัน
ครับเดี๋ยวพี่ก้อนดินจะเป็นตัวแทนถวายนะครับ
อ้าวสาธุนะ
พอเสร็จพอเสร็จจาก
อ้าวสาธุ
ตรงนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ถ้าพวกเราจะอยู่ฟังก็ดีนะครับ จะมีผู้สรุป รายงานความคืบหน้าของการสร้างสะพานโค้งรุ้งให้ทราบนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเราจัดถ่ายรูปก่อนนะครับ ตอนที่ถ่ายรูปนี่สามารถรายงานได้ไหมครับ ครับในระหว่างถ่ายรูปเนี่ยฟังรายงานได้ด้วยเลยใช่ไหมครับ
ขออนุญาตครับ การสะพานโค้งรุ้ง ก็ได้ มาดูแลโดยเฉพาะเลยนะครับเรื่องสะพานเรื่องใหญ่
อ้าวเลยทำเลยทำให้ได้ อ่าก็ต้องพยายามทำเอาช่วยกัน อ้าวท่านี้เขาจะถ่ายถ่ายเดี๋ยวเดียวถ่ายรูปเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวพูดนะ อ้าวมาจากไหนเป็นเก้าอ่ะ นะ
ปกติมันต้องยี่สิบกว่าทุกปีปีนี้
อ่าทำไมเป็นเก้าอ่ะ
มาเติม
แล้วทนายนะทำไมขาวไม่น้ำไอ้สีอะไรก็เข้าอ่ะ
ไม่ขาวอ่ะ
อ่ะ โอ้ <laughs> เอาเอาเอาเลยทางโน้นเอา เจ้าสะพานคลองลุง
คือเรื่องสะพานโค้งรุ้งเนี่ยนะครับก็
อ่า
ปรากฏว่ามันมีพายุเข้าใช่ไหมครับแล้วก็เกิดน้ำท่วมที่
อ่า
บนเนี่ย
เอาเอา
ที่บ้านลาด
เอาเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ท่วมไปถึงขนาดว่าเลยสะพานไปอีก
ใช่
นะฮะ
อ่า
แล้วก็มันก็มีปัญหาว่าไอ้สะพานเนี่ยมันอยู่ดีหรือเปล่าในขณะนี้ คำว่าอยู่ดีหมายความว่ามันเคลื่อนออกจากฐานไหม
เออ
นะข้อแรกข้อสองก็คือไอ้สีต่างๆหรือคอนกรีตต่างๆอ่ะมันมีปัญหาไหม
เออ
นะ ก็วันนี้ผมก็เดินขึ้นไปดูแล้วก็ลงไปข้างล่าง นะครับ
เออ
ลงไปข้างล่างไปดูไอ้ วัสดุไปไอ้ เขาทำไว้แล้วนะครับ รวมทั้งไอ้สีซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดนะฮะที่ทุกคนคิดว่ามันขึ้นสนิม นะ จริงแล้วเนี่ยส่วนที่ทำสีไว้แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่เป็นอะไรเลย คือสีตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษนะฮะ เป็นสีพิเศษเราลองพื้น แล้วก็เอาสีทับหน้านะ
อ่า อ่า
แล้วผมเป็นคนควบคุมเองเรื่องสีเนี่ยผมเข้าใจดี
อ่า
ไอ้ที่มันไม่เสียหายเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันค่อนข้างลงช้า หรือมันขึ้นก็ช้ามันก็ไม่ได้เร็วมากนะฮะข้อแรกข้อสองคือไม่มีอะไร ที่เป็นของใหญ่ๆเป็นไปกระทบมัน
กระแทก อ่าไปกระแทกกระทบ
ไปกระแทกมันอาจจะมีตรงจุดที่เป็นจุดเขาเรียกว่าจุดอ่อน ตรงที่เป็นจุด ไขน็อตอะ
อ่า
ตรงนั้นน่ะคือขึ้นสนิมเล็กน้อย และส่วนที่อยู่บน ครับ อยู่บนคานเหล็กอ่ะ คือเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้ เราไม่ได้ทำสีไว้นะครับ เราให้มันขึ้นสนิมได้ไม่มีปัญหาข้างบนเพราะเราจะอมปูนไว้ทั้งหมดข้างบนเนี่ย นะเพราะฉะนั้นก็ ท่านก็สบายใจได้นะครับว่ามัน
เอาเอาเอาดี
ตอนนี้มันมีไอ้ตรงนี้ว่าเรื่องผู้รับเหมาจะเข้าเมื่อไหร่ ครับก็ ผมเร่งเขาแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันเข้าได้แล้วตอนนี้นะ
ก็แล้วแต่สะดวกเขาไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่
อย่างน้อย แต่ว่าอย่างน้อย ต้องรีบมาทำความสะอาด นะฮะ
<laughs>
ข้อแรกเลย
ใช่
ข้อสองคือเรื่องผูกเหล็กอะไรมันไม่เกี่ยวกับพื้นที่ นะมันก็ควรจะเข้ามาทำได้แล้ว
อ่า
นะวันนี้ก็คุยกับคุณ ที่บริษัทอิตาเลียนที่เขาเป็นตัวแทนนะเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะเร่งให้แล้วก็จะ ผมบอกว่า จริงแล้วทางนี้อยากให้เสร็จก่อนปีใหม่
<laughs> อาตมาไม่หวังแล้วเสกปีใหม่
<laughs> นะ ก็ มันถ้ามันเร่งได้มันก็ดีใช่ไหมครับท่าน
ใช่ใช่เร่งเขาไว้เถอะเร่งเขาไว้
ครับ ครับก่อนตลาดอาริยะยี่สิบเก้าเริ่มนะฮะก็
ได้เท่าไหร่ก็ได้ น่า
ก็บอกเขาแล้วนะฮะบอกช่วยเร่งหน่อย นะ
อ้าว
อันนี้ก็คือประเด็นเรื่องสะพานโค้งรุ้ง แต่ผมก็มี ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งผมว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับชุมชนชาวบ้านลาด คือว่า มาดูความเสียหายของบ้านลาดแล้ว มันรู้สึกว่ามัน มันหลายสิบล้านนะฮะ
หลายสิบล้านใช่
ใช่ นี่คือ ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะทำแบบเนเธอร์แลนด์ หรือญี่ปุ่น ที่เขาเนี่ยป้องกันการท่วมของโตเกียวอย่างเนี้ย เมืองใหญ่ๆของเขาเนี่ย ด้วยการ พิจารณาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพราะการเสียหายอย่างเงี้ยถ้า มันเป็นไอ้ลานิญาอะไรก็แล้วแต่อีก เพราะว่าน้ำมันจะท่วมโลกแน่นอนนะฝนก็จะมากกว่านี้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆทุกๆปี ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ วิธีป้องกันไม่ให้ท่วมโดยเฉพาะจุดสำคัญ เช่นเฮือนสูง พันบวรโรงปุ๋ยโรงสีไอ้พวกเหล่านี้ ซึ่งผมก็มีความเห็นว่ามันน่าจะ มีการศึกษา เพื่อที่จะพิจารณาส่วนนี้ให้ไหม ก็เป็นแนวคิด
อ่าก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกอาตมาปล่อยไปตามยถากรรม ที่จริงไม่ใช่ยถากรรมหรอกมันเป็นยถาธรรม ปล่อยไปตามยถาธรรมยถาธรรมะ มันเป็นไปตามธรรมโดยธรรมของมันไปจริงๆ เพราะทุกอย่างมันจะเกิดจากเจตนาและภูมิ เจตนาและภูมิธรรมของคนแต่ละคนเนี่ย มันจะค่อยๆค่อยๆสร้างค่อยๆประกอบการขึ้นมา มันจะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงไม่ใช่ไปเอาไอ้หน้าไปคิด ผลคิดว่าคาดว่าจะได้แล้วก็เอามารีบๆทำให้มันได้ตามผลนั้นมันฟ้ามมันไม่อะไร ให้มันหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสามเอาสองบวก หนึ่งเป็นสามสองบวกสองเป็นสี่ไปตามระดับตามระดับของมันไม่มีปัญหา ช้าก็ไม่เป็นไรมันแน่นเนียนเป็นเป็นลำดับ อย่างน่าอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้า เราจะมาไม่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 ไปรีบร้อนเรื่องนี้ อะไรได้ก็เอา อะไรยังไม่ได้อะไรที่ควรเร่งก็ควรเร่งมนุษย์เท่านั้นเอง ให้บรรลุธรรมเร็วๆบรรลุธรรมเร็วเร่งตรงนี้เท่านั้น ทุกอย่างไม่ต้องไปเร่งมันหรอก ประเดี๋ยวมันจะกลายเป็นจำบ่ม
ให้เป็นไปตามธรรมแล้ว
ใช่ให้ไปตามธรรมเดี๋ยวมันจะไปกลายเป็นจำบ่มสุขเหมือนกันแต่มันไม่ได้เรื่องนะ เหมือนพระเจ้าท่านตรัสอันหนึ่ง คนที่สร้างล้อเกวียนเนี่ย สร้างล้อเกวียนเนี่ย คนหนึ่งไปสร้างมาใช้เวลาเจ็ดปี อีกคนหนึ่งใช้เวลาเจ็ดวัน เหมือนกันเลยออกมามาบอกว่าเห็นทำไมจะต้องไปใช้เวลาเจ็ดปีทำไมไม่เอาเอาเจ็ดวันนี้ก็ได้ เอามาถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะบอกว่าอ้าวตกลง เอาซิ ไอ้ล้อสองล้อเนี่ยอันหนึ่งเจ็ดปีอันหนึ่งเจ็ดวันเนี่ย เอามาพิสูจน์ยืนยันเอากลิ้งไป คุณกลิ้งไป คุณจะใช้แรงกลิ้งอะไรอะไรแค่ไหนก็ตามใจกลิ้งไป สองล้อนี่ปรากฏว่ากลิ้งไปแล้ว ล้อที่ทำเจ็ดปีเนี่ย ได้ไกลกว่า และไม่ล้ม พอถึงที่สุดก็ไม่ล้ม แต่ล้อที่ทำเจ็ดวันเนี่ยใกล้กว่าและ สุดท้ายล้ม พระเจ้าบอกเนี่ยอันหนึ่งใช้เวลาสมควรของมันอีกอันหนึ่งรีบๆทำให้มันได้เร็วก็ได้อย่างนี้
ก็ก็เป็นไอความคิดเฉยๆ
ใช่ก็อาตมาเรื่องเหล่านี้ไม่มีปัญหาอะไรเป็นไปตามธรรม ถ้าจะเร่งก็เร่งคนให้พัฒนา ให้เจริญธรรม แต่อย่าฟ้ามเจริญธรรมก็ขอให้เป็นลำดับของแต่ละคนตามลำดับ คำว่าตามลำดับจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดและ ลาดลุ่มเหมือนฝั่งทะเลโอ้โห ถ้าฝั่งทะเลนี่มันน้ำขึ้นปุ๊บลงมาทรายมันนี่เรียบ เนี่ย <laughs> อ้าว
ครับขอบขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณอุตส่าห์มาช่วยมาอะไรแต่อะไรให้มันไปต่ออ้าว บอกบอก เนี่ยบอก ห้าสิบสามนาที เจ็ดอ๋อใช่เจ็ดนาฬิกา อันนี้มันทุ่มห้าสิบสามอันนี้มันทุ่มห้าสิบหก อ่าเจ็ดห้าสิบหกอันนี้มันเจ็ดห้าสิบ มันก็สิบเก้าห้าสิบสาม ก็คือเจ็ดนั่นแหละ อ้าว มันไม่ตอดหรอก มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างในสายไฟมันอยู่ข้างใน เขาก็วัดหมดแล้วเป็นยังไงยังไงเขาก็วัดต่างๆนานาหลายอย่างไอ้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 ตัวนี้นะมันเอาอะไรไว้เยอะ
ไม่ไม่ไม่หลวงพ่อไม่ได้สวมแว่นตาเนี่ยมันจะมองใกล้ไม่เห็นค่ะหลวงพ่อหนูหนูอ่านไม่ไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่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 
นะ
ด็อกเตอร์นะคะ
อะ
หนึ่งด็อกเตอร์กับว่าที่ด็อกเตอร์อีกสอง
อ๋อดรบีดรตี เออเอาขึ้นก็ขึ้น เออเอาเอาไปตามตำราไปเรื่อยๆอ่า อ่า ไม่มีปัญหา ไปเรื่อยๆ
ก้อนใหญ่
หมดยาง
ตอนตอนมากำลัง
เรียบร้อยยัง กระเป๋าพูดเลยไม่บอกเลยกระเป๋า
อะไรครับ
กระเป๋าบอกนะเด้
ครับ
<laughs>
แอดแอดรถ
แอดรถอีสานเรียกแอดรถ ภาคกลางนี่กระเป๋า
จะออกแล้วจะออกแล้ว เออจะออกแล้วจะออกแล้ว
กระเป๋ากับกระปี <laughs> แต่เขาไม่เรียกกระปีกันเขาเรียกแต่กระเป๋า <laughs> เนี่ยมันมืดมืดกลางคืนที่นี่ เนี่ยบอกบอกไปแล้วบอกบอกมาดันเมฆเข้าไปหาไฟมาติดกันกลางคืนมันมืดบ้านลาดเนี่ยโอ้ยเดินไปไหนก็ไม่ค่อยได้เลย
เนี่ยก้อนนี้
มืดตึ๊ดเตอ มันไม่เห็นแล้วมันมืดแล้ว พรุ่งนี้ค่อยดู
เอาไหมครับเดี๋ยวสั่งให้แล้วออนไลน์
นี่เขาก็จะใส่ไฟ
ดวงละพันดวงละพัน
สมัยนี้มันใช้ แอล อี ดี มันดีละมันก็ไปได้โอ้โหไกลแล้วก็สว่างนวล